5 ทศวรรษนิด้า สืบสานพระราชปณิธาน สร้างนักบริหารการพัฒนา สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้าก่อกำเนิดขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีพ.ศ. 2509 เพื่อสร้างนักบริหารการพัฒนาที่มีความรู้ความสามารถออกมาพัฒนาประเทศ ตลอดระยะเวลา 50 ปี นิด้าได้สร้างผู้นำออกไปรับใช้สังคมแล้วกว่า 70,000 คน นายทัศพงษ์ สกุลคู ศิษย์เก่าจากคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ผู้ซึ่งมีความมุ่งมั่นที่จะนำความรู้ไปต่อยอดอาชีพทนายความสำหรับให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงานแก่ฝ่ายทรัพยากรบุคคล
ผมเป็นทนายแต่ว่าเป็นทนายเฉพาะทางทางด้านกฎหมายแรงงานนะครับทำ ด้านกฎหมายแรงงานเนี่ยประมาณ 27-28 ปีถึงจะมาเรียนต่อเนื่องจากเราทำอาชีพทนายความซึ่งจะต้อง ให้คำปรึกษากับฝ่ายบุคคลหรือ HR ของบริษัทต่างๆเราก็เลยอยากจะได้ความรู้ทางด้าน HR นี่เข้าไปเสริมเพื่อไปปิดแกปให้กับพวก HR ที่เราเป็นลูกค้าของเราครับที่นี่ไม่ได้สอนในเรื่องวิชาการอย่างเดียวแต่ว่าสอนในเรื่องของการปฏิบัติพอเรามาเรียนที่นี่เนี่ย เราเห็นเรื่องของอาจารย์หรือเรื่องของนักศึกษาทั้งหลายเนี่ยเขามีแนวคิดหรือตั้งใจที่จะช่วยเหลือคนในองค์กรเพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถเจริญก้าวหน้าภายในองค์กรได้เพราะฉะนั้นในส่วนตัวผมที่เคยทำเนี่ยก็เริ่มที่จะมุ่งเน้นไปกับการพัฒนาคนให้ทำงานไปได้กับองค์กรมากกว่าแล้วทำให้ ช่วยเหลือเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งให้พนักงานมีชีวิตที่ดีขึ้นคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ซึ่งเป็นสถาบันซึ่งก่อตั้งขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยตรงเลยท่านก็ มีพระบรมราโชวาทนะครับตรัสไว้เมื่อครั้ง พิธีพระราชทานปริญญาบัตรครั้งแรกของนิด้านะครับว่า ผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากแห่งนี้นะครับ ท่านเชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถสูงนะครับและก็ท่านก็หวังด้วยว่า บัณฑิต มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตที่จบจากสถาบันแห่งนี้เนี่ยจะช่วยในการพัฒนาประเทศให้ประเทศเราพัฒนาต่อไป
ในปีที่ 50 นิด้ายังคงมุ่งมั่นในการรับใช้สังคม และยกระดับให้สถาบันก้าวสู่การเป็น World Class University 5 ทศวรรษนิด้า สืบสานพระราชปณิธาน สร้างนักบริหารการพัฒนา